Morning นะทุกคน
ทำหนังสือเมื่อคืนที่ library
ใช่วันแรกของการกลับมา onsite เราต้องเข้าทางที่เราไม่เคยเข้า
เราก็ไม่รู้ว่าอุ้ยสวย
ว้าว
หนักอะไม่ไหวจริง
ดูสภาพเพื่อนกู หนึ่งปี หนึ่งปี ตั้งแต่เกรด10 semester 4 ป่ะตั้งแต่แบบ quarter ดิ สับสนและงุนงงค่ะ
เดี๋ยวกูเสร็จแล้วไปรอข้างในนะ
โอเค ทุกคนอย่างที่เห็นนะ ก็คือเขาจะมีแบบว่าครูมาตรวจ ATK แบบผลตรวจ ATK แล้วก็ ตรวจบัตรนักเรียน มีคนหาล็อกเกอร์เพื่อนไม่เจอหนึ่งอัตรา อยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ชั้นสองเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไปไหนแล้วอะ หนังสือที่ไม่ได้คืนมาล้านปี มึงเดี๋ยวกูไปนะ เดี๋ยวกูตามไป อะไรเนี่ย อันนี้อะไรนี่ อันนี้คือรถอะไร อันนี้คือ คุยน่ารักจุง คือฉันตั้งใจซื้อให้เธอมากดู
เยอะมากอ่ะ
react น้องฉัน จะไปแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่หรอ
ขอเล่น
จะอยู่ใน YouTube ได้ปะ
อยู่ไหมนะ
อันเดียวหาไม่เจอ
ไหนไหนไหน
โอ้ยโยโกะไม่เป็นไรนะมึงเออไม่เป็นไรนะถึงกูไม่สนใจมึงแต่ลิซ่ายังสนใจมึงอยู่
ลิซ่า
ลิซ่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
คนข้างหลังมึงอ่านไปดิ
ฮะ
สวัสด
หนังสือเหรอ
ี
ฮะ อะไรวะ มึงสามารถถ่ายคลิปได้โดย มีที่เก็บได้ยังไงวะ คือคนที่แบบ
มีที่เก็บ
64 กิกะไบต์อย่างกูแค่เกนชินแค่นี้ก็เต็มแล้วอะ
ปีนั่งเครื่องกู256
เกนชินนะคะ
รู้สึกอยากตาย เขาจะแกล้งทำโทรศัพท์ตกใส่ส้วม
บีบีเนี่ยหยก
ลุ้น
บีบีขอกันอยู่ตัวหนึ่ง
หยกไม่มึงต้องดู
เธอต้องไปเอาทุกคนมีการยูกดดิวะ
บีบีโดยบีบี
บีบีมึงกดให้กูด้วยนะ
<laughs>
กูขอค้างหน้านี้ไปสัก10 นาที
หัวค้างหน้านี้ไว้สัก 10 นาที
มึงเขาหล่อปะ
หล่อมากดูดูดูอ่ะ
I come back with Moni ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวันแรกของการมาโรงเรียน <laughs> กูต้องแบบรอเรือ
พวกเธอทำอะไรกันอะฮะ What
มึงไปถ่ายรูปกัน
เดี๋ยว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 
ยอดโทรศัพท์กู
ไม่เป็นไรอ่ะ
วิดีโอ
เป็นวิดีโอ
อ้าววิดีโอไม่บอกกู
อยากเป็นวิดีโอคนที่ฉันไม่รู้มึงกูเป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ย กูจะชูแบบนี้ให้หนู
มึง ขอโทษนะเมมกูเหลือจึ้งหนึ่ง
Very much right now รักบีบี
บีมทำกูทำไม
เอาหยกเอาให้จบเพลงเลยหยก
รักเธอมากเกินมาไปมันก็
เอาไว้ให้บีบีดูยามเหงา
มากมายแต่วันนี้สวยตั้งแต่ ร้องไงต่อ
ไอเฮทูไลปะ
ไอเฮทุไลน้ำตาออกมา
หลากหลายค่ายเพลง
What the heck
นะ
You make me feel ทุกคนผมน้ำตาลคนหนึ่งวะ
Special
ดูสิ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
โอ้
เสียดายอ่ะ
เดี๋ยวกูจะให้มึง AirDrop มาให้กู
เมมเต็ม AirDrop มาให้กูด้วย
เต็มเลย ร้ายกาจ
เพื่อน
อันนี้เครื่องใครอ่ะ
นี่เรามีคำว่า social distancing หรือเปล่า
เครื่องใครเนาะคุณ คุณมากเลย
Social distancing อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
อยู่ในใจ
เราพึงระลึกไว้ก็พอ พึงระลึกว่ามันมี
บีบีบีมีอะไรให้มึงดู
ฮะ
ย่อ
เหมือนคนมองหนังสือไม่ชัดอะ
มึงกูไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นวันนี้
เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว อันนี้คือมันติดยังวะติดแล้ว
ขอโทษที่ฉันเตี้ยได้ไหม
โอเคโอเคได้
TikToker จริง ไปดูมาแล้ว
You know, it's kind of strange because like is this A? Yeah, so they can kind of see you. You know what I mean? Yeah. Bye, Greg. All right. Okay, when I call your name, please say hello. Ing Ing. Where is she? Oh, <laughs> hello. Okay. Favorite series or entertainment? So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. We have 10 students here. So that's perfect. We have an even number.
What are you doing right now? We are introduce ourselves.
Turn to the class, okay?
We are introducing our partner right now.
So you want to make sure that you are providing good eyesight, right?
So this is your my partner, and her favorite entertainment is Jujutsu Kaisen BTS. Yeah, I think everyone knows that.
A poster in your bedroom. Is that with BTS?
Yes.
One of the guys in BTS?
Yeah.
Okay.
It's actually a calendar, but <laughs> calendar.
It's a what? Oh, calendar. Okay. A BTS calendar.
Yeah, but it yeah. And her old school is BCISD. Her vacation destination is Korea. This is obvious. <laughs> Yeah, obvious. And her favorite series now is A Tale of Thousand Stars.
Okay.
Yeah, and her favorite food is Japanese food, and her favorite sport is volleyball.
Organizing things like
Yes.
okay.
Uh-huh. And watching movie in Netflix, like And is going to Greece, and her favorite artist is Ariana Grande, and her old school is KMIDS.
I like to travel a lot. So I've been to Mexico many, many times because it's right there. So the very first country I ever went to, we can continue this another next week. It was very nice to meet. I'm going to ask in
พอป๊อกกี้ไหมแทนไหม
It's a Jenkins, my favorite teachers in the world.
Oh, it's video. Hello.
Hello, miss you.
I'm shy. I'm not used to the camera.
Bye.
Hi guys. Have a good day.
คิดถึงเขาอ่ะ
What is product rule? What is independent event? This is white. On your second bag, maybe that pig might be mad, right? Maybe crazy pig.
Crazy.
She ate crazy pig.
เกิดอะไรขึ้นกับเธอวะ
Idea who you are. <laughs> Mask on. You I think I will be able to get some. Okay, so most of the class in here, right? That is the okay, small. Because last week I have just 5 or 4 people in this room. Okay, thank you. And you may see that I see just the forehead sometimes. Okay, so it's better for us to adjust the angle.
The only way you can ask for the student advisor certificate is that you have to create your profile นะครับ Have a great day at school. บ๊ายบายครับ
อ้าว ได้ Let's go lunch. อุ้ย
Ah, okay. Is that our break, right?
บ๊ายบาย
ไปค่ะ
นี่เชี่ยมึงมันคือแบบเอาแค่ของเรามึงกูคือเกรด10มาเรียนวันแรก
หยกนะเหมือนเด็กเข้าโรงเรียนใหม่
นั่งนี่นั่งนี่นี่
กูจะตาบอดแล้วนะ
วันนี้
พี่บีอะ
อ้าว
บีไปไหน
บีไปไหนอ่ะ
กูหาบีอะ
ฉันกำลังเขารออ่อนวอนจะยาไป เว้ย นี่
หิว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 
ไปกินกัน ไปกินไหนอ่ะ
สองโต๊ะมีแค่นี้
มึงนั่งแถวเนี้ยแหละเราแบ่งกันนั่ง
เริ่มค่อยๆดำ
นี่เป็นดาบนี่ไงนี่ไง
ตอนนี้นะพวกเรามาต่อแถวนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นดูสิว่ามันมีเมนูอะไรบ้าง เมนูเดิมนะคะพี่บีกินอะไร
แกงกะหรี่ไก่ไข่ข้น
โอ้โหตามึงคุณเจ้าสุดยอดเลย
กินเหมือนกันนะแกงกะหรี่ไก่ไข่ข้น
ของกูคืออะไรวะหมูย่างไข่ข้นเขาเรียกว่าหมูย่างไก่ย่างเหรอ
มึงกินไก่ย่าง
โอเคไก่
มีหมูย่างด้วยเหรอ
ไม่มี
เออ
กูอยากแดกราเมงอ่ะ
ใช่ไหมมึงอยากแดกราเมงวันนี้ราเมงไม่เปิด
กูซูมอยู่ว่ามีอะไรบ้าง
พอเห็นราเมงแล้วคิดถึงเมอร์ซี่เลยอะ
ไปทำเหมือนแบบถ่ายตัวเองอยู่
เนี่ยโอ้โหจีนเนาะ
แกงนี้นะจานละ60
กูคิดถึงอ่ะคิดถึงอาหารมากเลยอ่ะกูไปแล้วนะ
นี่ได้แล้วครับ
ไม่ไหวเด้อ
แกงกะหรี่ไหม
แกงกะหรี่
ขอบคุณครับ
หยกระวังร่วงนะ
มึงคือมันเมนูมันเหมือนกันแค่มึงใส่แกงกะหรี่
ไม่ชอบกินโซนนั้นนะ
เฮ้ยแต่กูชอบเมนูเนี้ยจริง สิ่งที่เราได้วันนี้
แต่ว่า
เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงสนามหญ้ากันไอ้มันน่ารักอ่ะ
กูยังไม่หายอิจฉายกเลย
ทำไมอ่ะ
อยากได้กัน
หน่อย
หยกก็ฉันรู้ฉันสวยแต่ต้องถ่ายรูป
ยังไงอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
แมลง ส่งชีวิตสัตว์โลก
รีเครียด
มันเหมือนแบบตอนเราไปภาคสนามเราก็จะเจอตัวแบบเนี้ยอยู่ที่ป่า
เนี่ยเจออะไรเงี้ยในค่ายเนตรนารีอ่ะ
เออสวัสดี สวัสดีเจ้ามนุษย์ เจ้ามนุษย์ทำอะไรกับฉัน
ไม่ชอบ
สวัสดี สวัสดีเจ้ามนุษย์ทำอะไรอยู่หรอ
เสียงเท่าไหร่เนี่ยเสียงเท่าไหร่
ได้ละสิ
Everyone, we are here at
Football field.
Football field, yes. And here is gym. Yes, and that's it. Oh, we are school. We are school.
Almost one year we here now.
หยกรู้จัก Let's go เวลาสุ่มกาชาได้ตัวดีให้ดู Let's go
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
เตือนหน่อย
เนี่ย
เย้เจ็บไหมเจ็บคือโดนนี่หนีบเว้ยกูตั้งกล้องใช่ปะ
ฮัลโหลนะคะทุกคนค่ะทุกคนนะวันนี้นะคะอยู่กับรายการบีบีห่วงกล้วย เอากล้วยมา
มึงกล้วยกูเนี่ยนะกล้วยกูเนี่ยนะมันไม่ใช่ราคาถูก
กล้วยเนี้ยอันเท่าไหร่จ๊ะ
ๆไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่สาวซื้อให้ก็แต่กูก็มโนว่ามันราคาไม่ถูก
สรุปอันนี้เป็นกล้วยปู่จงจริงหรือไม่คะ
ไม่ใช่ค่ะ
สีคล้ายอยู่นะ
ปูจงไม่มีกล้วยค่ะปูจงเป็นแท่งแท่งช็อกโกแลต
ไข่มุกเหรอ
เออไข่มุกกับอิงอิงไง
ไข่มุกเสื้อกันหนาว
อุ้ยใช่ใส่เสื้อกันหนาวไข่มุก ข้างๆกับอิงอิงใช่ป่าวะ
ใช่ เพราะว่าไข่มุกเอาเสื้อกันหนาว
มึงกูไม่ดูผิดใช่ปะ
ไม่ผิด
มึงกูทำได้ปะ
มึงเดินมาบอกไอ้โซ่ไอ้โซ่
บ๊ายบายเพื่อนเราอยู่ข้างบนนะเราทำอย่างนี้
อันนี้ซีเรียส
โอ้
ไข่ปลาร้ากูอะโคตรหล่อเลย
โอเค
เว้ย
โอเค
What are you doing here?
Hey.
In my heart.
Because I'm the most beautiful in group.
มึง mirror mirror on the wall ไป
Mirror, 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 mirror on the wall.
What?
เฮ้ย
ดูไหม
หยกมีจะบอกอ่ะ
หยกมีอะไรจะบอกสวัสดีครับสวัสดีครับชาวยูทูบทุกท่านผมชื่อเควินเองครับ
นี่นะคะก็เนี่ยค่ะน้ำหน้าของเควินนะคะ เควิน
มีคนบอก
บ๊ายบายนะสุดยอดค่ะ
31
เควิน เราเจอกันอีกแล้วนะเควิน
ถ่ายกูอะไรเยอะแยะ
Guys, now we are going to study hall class, but we're not study anything because it's free class.
วะไม่เห็นมีเลย
Oh, I miss Mercy. You miss her? Do you miss her? Where is miss her?
นี่คือห้องของครูค่ะเฮ้ยไม่ได้มองเลยนั้นมาแล้วแบบเฮ้ย 316 is
And you've got to be young, right? All right, stop waving now. What we're going to do now is we are going to continue with that.
ตอนที่เขาให้ออกไปหน้าห้องที่ให้พับไอ้ใบอันนั้นอะแล้วมันอยู่
นั่นคือใครน่ะ โอ้โหเฮ้ย hello อันนี้เปล่า yes
นั่นไงมันคิวเปิดหน้า
เข้าไปเลยหนาวมากตอนนี้วันนี้
นี่เห็นว่ามันแสงมาจาก
ร้อน
ยกอย่างได้เลยกู
เนี่ยมึงน่าจะพูดแบบเนี้ย
รำระบำชกจ้าเขาเป็นคน
โหเซเลบปะวะเหมือนเซเลบเลยอะ
ได้ไหมครับ
ต่าง
Okay, let's go. I want listen up.
จินจินคนสวย
แน่นอนกูสวยกูรู้ตัว
ก็สวยสวยสวย
กูสวยกูรู้ตัวขอบคุณนะมึง
โอเคมึงว่าคิดจะเถียงกูหน่อยเหรอ
ขอบคุณที่พูดย้ำให้กูรู้กูสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยกหยกกูให้อภัยเว้ย
เออโอเค
ไม่เป็นไรเย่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 
อย่างวะเนี่ยเมื่อกี้เราทำอะไรกันบ้าง
ที่แปลกทำอะไรบ้าง เมื่อกี้เราแกล้งบอสกันเว้ย บอสอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนเบสสารพัดประโยชน์เลยทำทุกอย่างตั้งแต่
ตั้งแต่
ต่อสายไฟเปิดไฟจัดไฟถ่ายกล้องเป็นแบบเองด้วยไปต้นมะพร้าวได้ด้วยนะคะ
อุ้ย
Maybe Korean.
Okay, Korean. All right. So make sure you get, thank you. You guys research your topic, okay, and then be ready to kind of like research.
One. It's okay, fine. We will count. Okay, half and study about moment of inertia. Okay, moment of inertia. There, from the axis, it will be rotating. Now you can imagine, you have a tall person.
Life of Cactus ค่ะ เออ อิจฉาละสิ
มันน่ากินมากเลยอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
กอดก่อนมาหยุดก่อนโหน่ารัก ไหมน่าไหม I miss you. Do you miss me? Okay. Do you do body language? Why you don't speak to me?
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะทำยังไง
เดี๋ยวดูตาราง
ไม่สิไม่สิไม่สิ
นั่นเลย
นั่นเลย
เอาอะไรมึง
Do you miss me?
เยอะ
ไม่มีใครคุยกับมึง
เย่เย่เย่ Mercy, do you miss me?
Yes, I miss you.
20จริง
เฮ้ยนึกว่าซีรีส์ฝรั่ง
อันนี้คือเมซี่อันนี้คือจีน อันนี้คือวันนี้ แล้วก็ไหนไหนๆกูอะ
หยกมึง3 ขวบ
บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
เกิน
เฮ้ย เฮ้ย เควินกูก็ได้เว้ย กูก็ได้ กูก็ได้การอยู่เว้ย
โอ้ยทุกคน
เฮ้ยกูได้แล้ว
ดีใจด้วย
10% 1 เมตร
โอ้ยนี่ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายตอนนี้เราอยู่ที่bus stop ตรงดุริยางคศิลป์นะคะ ข้างหลังจะเป็นตึกสร้างใหม่เนาะก็คือมันเพิ่งเสร็จนั่นแหละ เพราะว่าปีที่แล้วเรามามันก็ยังไม่เสร็จเนี่ยจะเป็นที่พักนะคะ ข้างใน modern มากทุกคนอุ้ยตรงนี้สวยมากเลย แต่กล้อง ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่ใน Jungle of Amazon in Mahidol
นี่นะคะจะเป็นส่วนของตึกมหิดลดุริยางคศิลป์นะคะ
ใช่ ทุกคนเห็นตรงนู้นไหมคะที่จะเป็นตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จแล้วข้างๆนี่เขาจะเป็นที่พักของนักดนตรีนะคะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นกันนะคะท่ามกลางอเมซอน คืออะไรคะ
คือความจริงแล้วนะคะทุกคนสะพานไม้ที่นี่เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมันเรียกว่าตำนานได้หรือเปล่ามันไม่เรียกว่าตำนานนะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อดีกว่าเอาอย่างนี้
ใช่
คนที่มหิดลเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีแฟน แล้วปั่นจักรยานมากับแฟนที่นี่เนี่ยแล้วก็ปั่นจนสุดทางโดยที่ขาไม่แตะพื้นเลยอะจะรักกันนาน
เฮ้ย
แต่ว่ามีให้ได้ก่อนเนอะแล้วค่อยพามา
จริง
อะไรนะ คนคุยไม่มีเลยใครพูดนะได้แล้ว
หืม ตรงนี้นะคะทุกคนมีเป็นอาหารปลาหยอดเหรียญด้วยทุกคนสนใจไหมคะ Jungle in มหิดล ตรงนู้นนะจะเป็นเหมือนแบบว่าที่เล่นดนตรีสดของมหาวิทยาลัยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแพนะคะ ซึ่งกูก็ไม่กล้าลงไปนะคะ เพราะว่า มันลงได้นะ แต่กล้องมือหนึ่งนะคะ คนเนี้ย หันมาสิคะ
ลูกจะเห็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ก็เดี๋ยว เราจะไปไหนกันคะ
เราจะ ลงไป เดินใน
เงย
สะพานไม้นะคะ เพื่อตามหาน้องบุ๋ยกัน
ใช่ น้องบุ๋ยคนต่อไป เย้ เราจะไปตามหาน้องบุ๋ยอุ้ยแสงสวยมาก โอ้ย
คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็เม้นได้ด้านล่างเลยนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บาย